บี วัน ที่ เพื่อนๆท่านผู้ชมนั้นใช้กันอยู่ทั่วไปนั่นแหละนะครับ จะกระตุ้นการ งอกให้เร็วขึ้นกว่าเดิม วันนี้นะครับเราจะเอาไข่หูช้างด่างเหลืองนะครับ กับต้นที่อายุได้สามเดือนเศษๆนี่แหละนะครับ ไปเพาะลองดูนะครับว่า มันจะงอกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอายุยังน้อยนะครับ แต่ว่าเขามีไข่นะครับ เริ่มจาก เอาไข่เลยนะครับ เป็นต้นนี้นะครับ หูช้างด่างเหลือง แต่ต้นนี้นะครับ ผมมองดูแล้วนะครับ ลักษณะของใบนั้นจะด่าง พอดีนะครับ ถ้าด่างเยอะๆใบช้ำน้ำนะครับ เพราะว่าต้นยังอ่อนอยู่ เป็นประสบการณ์ของนำพลเองนะครับ ที่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ ตั้งแต่จากการ เลี้ยงจากไข่มานะครับ ถ้าเป็นใบลักษณะนี้นะครับ จะอยู่ได้นานมากนะครับ ไม่ช้ำน้ำไม่เสียเลยนะครับ การสังเคราะห์แสงของเขาน่าจะ ได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าสีเขียวเยอะนะครับ แต่ว่า ให้ไข่แล้วก็จะเอาไข่นะครับ มาเพาะดูนะครับว่า ต้นอายุสามเดือนนั้น ไข่จะงอกหรือเปล่า ต้องลองทดสอบ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับ บอนหูช้างด่างเหลืองที่เป็นใบด่างสวย โอกาสที่ช้ำน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่งใบนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับ เขาจะเริ่มไหม้ไปเลยนะครับ อันนี้สวยมากนะครับ ตอนที่เขากางใบมาใหม่ๆหรือเป็นเพราะเขาอยู่ในร่ม แล้วการสังเคราะห์แสงนั้นไม่ดีหรือเปล่า แต่ตอนนี้นะครับผมได้นำออกมาให้โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่เป็นใบล่าสุด นี่ยังไม่มี จุดที่จะเป็นใบช้ำน้ำนะครับ นี่ยังไม่มีนะครับ นี่ใบล่าสุดเพิ่งกลางมาได้สองวัน แตกต่างกันมากนะครับกับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความต่างกันมากนะครับกับเจ้าต้นนี้นะครับ อันนี้ตั้งแต่ใบแรกมายังไม่มีใบเสียเลยนะครับ ใบแข็งแรงมาก หรือไข่เลยนะครับ ผมเตรียมน้ำมาแล้ว แต่ว่าเอาดินโปะไว้ก่อน ลองเอาน้ำราดลงนะครับ ก็จะเห็นไข่นี่ ว่าวันก่อนเห็นอยู่แล้วนะครับ อ๋อ นี่ก็เริ่มให้หน่อแล้วนะ เริ่มมีหน่อแล้วนะครับ นี่ เห็นเขี้ยวแล้วนะครับท่านผู้ชม อายุสามเดือนให้ทั้งเขี้ยวทั้งไข่ แต่ไข่หายไปไหนแล้ว หรือหาก่อนนะ อยู่แถวนี้แหละ มันคนยังเห็นอยู่ ใช้น้ำราดหาเลยนะครับ ว่าหมุนกระมังกลับไปกลับมาไม่รู้ว่า อยู่ส่วนไหนซะแล้ว เดี๋ยวก็เจอ รอน้ำแห้งแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตก อ๋อเจอแล้วอยู่นี่เองนะครับท่านผู้ชม นี่หายากเลย อยู่นี่นะครับหนึ่งใบ ใบที่สองอยู่ตรงนี้ นี่ครับใบที่สอง นี่มันเล็กอยู่ น่าจะไม่งอก ใบนี้เด็ดเลยนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม อีกใบนึง นี่มันยังเล็กๆมากเลย ได้มาหนึ่งใบนะครับ ท้าพิสูจน์ต้นอายุสามเดือน จะงอกหรือเปล่า หลังจากที่เอาไข่เสร็จแล้วนะครับรื้อไข่ออกมาแล้วนะครับไม่ได้รื้อนะครับค่อยเอาน้ำราดเอาที่โคนต้นเขาเฉยนะครับ ก็จัดส่งไว้เขาเหมือนเดิมนะครับ เอาดินพอกโคนไว้ ไม่งั้นตาหน่อเดี๋ยวจะ เสีย ผมจะแกะไอ้เปลือกที่เป็นสีน้ำตาลที่หุ้มอยู่เนี่ยออกให้เป็นเขียวๆนะครับ เพราะว่าเขาจะงอกเร็วกว่านะครับ ถ้าเราปล่อยแบบนี้นะครับจะงอกช้า ได้มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แกะให้จนเห็นสีเขียวๆนะครับ ที่เรียกจะเอาใบเดียวนะครับแต่ใบเล็กๆที่เขาติดอยู่หลุดออกมาด้วย ก็เลยฟุกไปนะครับ ได้ทดสอบพร้อมกันเลยไปเลย ว่า ต้นแม่เขาสามเดือนเนี่ย ให้ไข่มาเป็นเนี้ย เขาจะงอกเป็นต้นใหม่ให้เราหรือเปล่านะครับผมเตรียมสเปกตรัมมอสไว้แล้วนะครับเพราะในสเปกตรัมมอส นี่นะครับ บันทึกไว้เลยนะครับวันที่ยี่สิบสาม เดือนมีนาคมนะครับ สองไข่นะครับ จะงอกไหม มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับนับจากวันนี้ไปเลยนะครับท่านผู้ชม อันเล็กๆเนี่ยจะงอกหรือเปล่านะครับ เพราะว่า อันนี้จะ ดูจากประสบการณ์ของตัวเองที่ทำไว้นะครับ และอย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะไปเพาะ อย่าลืมแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ อันนี้ น้ำยาเร่งรากนะครับ บี วัน ที่ เพื่อนๆท่านผู้ชมนั้นใช้กันอยู่ทั่วไปนั่นแหละนะครับ จะกระตุ้นการ งอกให้เร็วขึ้นกว่าเดิม นี่นะครับเอาเพาะไว้ตรงนี้นะครับอบไว้ตรงนี้ แล้วมาดูกันนะครับว่ากี่วันเขาจะงอก วันนี้วันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับ สองใบนะครับใบเล็กกับใบใหญ่นะครับคู่กันนี้นะครับ วัสดุเพาะผมใช้สเปกตรัมมอสนะครับ โดยแช่น้ำไว้ สองสามคืนแล้วนะครับแล้วก็บิด ปั้นน้ำออกพอมันหมาดนะครับ แล้วก็มาคอยดูแลนะครับว่าเขาแห้งไปก็จะ เอาน้ำมาฉีดพรมสักหน่อยนะครับเพื่อให้เขามีความชื้นนะครับ เรามาอัปเดตกันนะครับว่ากี่วันเขาจะงอกนะครับ เพาะจากไข่ต้นแม่อายุสามเดือน เสร็จแล้วก็ปิดฝาอบไปเลยนะครับ สัก สิบวันนะครับค่อยมาดูความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เป็นยังไงบ้างแห้งไปแล้วก็ ค่อยใช้น้ำฉีดพรม ให้เขา มีความชุ่มชื้นขึ้นมานะครับ อย่าปล่อยให้แห้งนะครับถ้าแห้ง รับประกันว่าน่าจะไม่งอกเลยนะครับเพราะว่าไม่มีความชื้น ฝนกำลังตกปล่อยๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับระหว่างที่ทำคลิปวิดีโออยู่นะครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เพาะไข่หูช้างด่างเหลืองนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเลยนะครับ ผมเองนะครับลืมลืมเอาน้ำยาเลี้ยงรากแช่นะครับตอนนี้เอากลับมาแช่แล้วนะครับแล้วก็ เอาไปกลับไว้ที่เดิมแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับ กดติดตามทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะครับจะเป็นการ แจ้งเตือนนะครับ ในการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ